น้ำเดือดแล้วครับ เตาขดลวดความร้อน 2 หัว ที่เคยทำคลิปไปวันก่อน อันนี้ก็เพิ่งจะมีโอกาสว่างกลับมาก็ใช้เลยครับ จริงๆ ถ้าต้มน้ำร้อนเนี่ย สู้ตัวนี้ไม่ได้ เหนี่ยวนำนี่ร้อนไว 5 นาทีจบนะครับ ก็ใช้ DC เหมือนกันนะอยู่ปลั๊กอยู่โน่น ส่วนตัวนี้ เตาขดลวด 2 หัวจะแนะนำจะเอานำมาใช้สำหรับ ตุ๋นนานๆนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ เพราะว่าตั้งได้ถึง 6 ระดับ มี number ถึง 6 ระดับ ก็ นี่ปิด อันนี้ตัวนู้น อันนี้เบอร์ 1 นะครับ 2 3 4 5 6 แล้วก็ off ไม่มีชา โดยใช้กันอ๊าคครับของคุณ Sakniwat รุ่นมีพัดลมนี่ข้างหลัง เสริมพัดลม heat sink แล้วก็ปิดเปิดสวิตช์ที่นี่เลย พอตัวนี้ผมปิดปุ๊บก็คือตัดไฟจ่ายนี่ ตัดไฟจ่ายปลั๊ก 2 อันนู้น เป็น main switch ตัวเดียวจบ อันนี้ก็มาสู่กันนะครับสำหรับ DC Direct อนุกรมแผงให้แรงดัน ให้ได้มากกว่าโหลด 2-3 เท่า แรงดันอย่าเกิน 250 โวลต์